สวัสดีพี่น้องป้องป่ายนี่วันนี้แต่จะพามาชม ลูกลำดวน หลังจากมีดอกเสร็จแล้วเขาก็จะมีลูกแบบนี้นะคะ อันนี้คือลูกยังอ่อนอยู่นะทุกคนเนี่ย เห็นปะ นี่ค่ะ เขามีลูกแล้วนะคะ ลูกทานได้นะทุกคน รสชาติจะออกเอ่อเปรี้ยวๆหวานๆเนาะ อีกเดือนหน้าก็ได้กินแล้วเนี่ย เห็นปะ มันเต็มเลยข้างบนนั่นนะ เห็นไหมคะนั่นนะ เต็มเลยนะคะ ดอกก็ยังมีอยู่นะคะนั่น เนี่ยลูกของเขาจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมคะนั่นนะ ลูกจะเป็นพวงๆแบบนี้แหละค่ะ นี่ ไม้ประดับไม้มงคลแล้วก็มีลูกให้ทานด้วยนะ ดอกก็หอมหอม นี่ต้นค่ะ ต้นจะแตกกิ่งก้านสาขาออกประมาณนี้นะคะ เป็นร่มเงาสุดยอดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นปะ เป็นร่มเงาเย็นเย็นนี่ ลูก ลูกจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่สวย กินได้ด้วยนะคะ นู่นค่ะ ข้างบนเห็นปะ เดี๋ยวเดือนหน้าก็น่าจะสุกนะคะทุกคน ไป เดี๋ยวเราไปชมดอกมันต่อ ดอกมันก็ดอกดอกอีกต้นหนึ่งนะคะ นี่อีกต้นหนึ่งนะคะ ทุกคนดู ดูให้ชมต้น นี่ อีกต้นอีก มีหลายต้นนะคะ นี่ดอก นี่ดอก เวลาบานจะหอมมาก เฉพาะกลางคืนนี่หอมฟุ้งกระจุงกระจายนะคะ ทุกคน เห็นไหมคะ นี่คือเขาบานแล้วนะคะ เขาจะหอมแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ดอกเต็มต้นเลยนะคะ ต้นนี้นะ ดอกเต็มเลยนะคะ แต่ต้นนี้ไม่ค่อยมีลูกนะพี่น้องจ๋า ไม่ค่อยมีลูกเท่าไหร่ ต้นนี้ไม่ค่อยมีลูก มีแต่ดอก นี่ค่ะ ดอกของเขาจะเป็นแบบเนี้ย โดยเฉพาะกลางคืนนะ หอมมาก หอมสุดๆ นี่ พามาชมค่ะ เนี่ย อันนี้ยังไม่ ยังไม่บานก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ โอ้ใบก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เขียวๆสดแบบนี้เลย ไป นี่ค่ะ เห็นปะ ดกมาก ดอก เฉพาะดอกดกมากเนี่ยค่ะ อันนี้ยังไม่บานเนี่ย เย็นๆนะ นางจะบานเย็นๆ เย็นๆ หอมตอนกลางคืน กลางคืนนางจะหอมฟุ้งเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เยอะมากค่ะ เยอะมากจริงๆ พามาชมไม้ประดับไม้มงคลนะคะ มีดอกออกดอกตลอดนะคะ ออกดอกตลอด เห็นไหมคะทุกคนนั่นนะ เยอะมาก นี่ค่ะ ออกดอกให้ชื่นชม นี่ค่ะ นี่ทุกคนดู ดูดอกก่อน นี่ค่ะ สายๆก็จะร่วงนะคะทุกคน นี่ ดอกเยอะมาก หอมหอม หอมหอม นี่ค่ะ ดู เยอะจริงๆ เยอะจริงๆค่ะทุกคนดู นู่น เห็นไหม อันนี้คือต้นเอ่อ ต้นเอ่อพยอมลืมนานะ แต่ว่าไม่มีดอกนะคะ ต้นนี้ ต้นนี้นางไม่มีดอก แต่ก็รอรอให้นางออกดอกนางก็ไม่ออกสักที นี่ค่ะ โอ้โห ดูดอก เยอะมาก หอมมาก เนี่ยยืนอยู่หอมหอมฟุ้ง โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ฝากชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ